สวัสดีค่ะคุณจิรพัฒน์จงกล
เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
สงเคราะห์นะคะเชิญนั่งค่ะ
ต้องถอดเสื้อดีป่ะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะนั่งเลยค่ะ
นิดได้ไหมอาจารย์
มีอาการยังไงบ้างครับวันนี้
เออ ตอนร้องเพลงแบบเยอะๆบางทีมันระคายคอบ้างอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับเจ็บคอ
มีไอมีน้ำมูกอะไรร่วมด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
หมอดูคอนิดนึงนะ อ่า มีหูอื้ออะไรร่วมด้วยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ เดี๋ยวจะถอดเสื้อชั้นหนึ่งได้นะ หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ
ฟังปอดด้านหลังนะคะขอโทษนะ
หายใจเข้าออกลึกๆนะ ไม่มีอะไรนะคอก็ไม่แดงนะครับ ก็คิดว่าไม่ต้องทานยาอะไรนะ พักเสียง มีโอกาสพักเสียง ได้ไหมมีไหม
ก็ร้องน้อยลงอะค่ะไม่น่าจะได้
เอาน้อยลง
ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะคะแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ หมอคะเรื่องมีปัญหาเรื่องน้ำหนักค่ะ
ครับ น้ำหนัก
<laughs> มากเลยค่ะ
ขึ้นเกินขึ้นกี่โลแล้วครับเนี่ย
เออแต่ตอนนี้ขึ้นหนูว่าตอนแรกมันน่าจะเยอะกว่านี้ตอนนี้ขึ้นมา1 กิโลครึ่งจากตอนก่อนเข้าบ้านนะคะ แล้วมันเหมือนจะแบบอ้วนมาแล้วก็หนูพยายามออกกำลังกายแล้วกินไม่กินแป้ง มันก็เลยเหลือแค่ขึ้นมากิโลครึ่ง
ถ้าถูกแล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตครับลดน้ำตาลอ่ะเราทานพวกน้ำหวานเยอะไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่ได้ทานทานข้าว
โยเกิร์ตนมอะไรนี่อ้วนป่ะคะ
ก็มีน้ำตาลนะครับมีเอาแบบที่แคลอรี่ต่ำๆได้ไหมเอาแบบแคลอรี่ต่ำๆ
หนูดูแคลอรี่แบบว่าเออมัน110แต่ว่าพลังงานจากไขมันมัน15อย่างเงี้ยนะ
ทั้งแคลอรี่ทั้งกระป๋องทั้งก็ 110
ร้อยสิบค่ะ
แล้วมีน้ำตาลแคลอรี่จากน้ำตาลด้วยใช่ไหมครับ
ก็มันเขียนว่าพลังงานจากไขมันใช่ป่ะคะ
โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ทานพวกข้าวเยอะไหม
ไม่เลย
ไม่ได้ทานข้าวเหรอ
ค่ะ
แล้วมีแรงไหมก็ทาน
มีมันก็มีแบบพวกของทอดบ้างอะไรบ้างมันอาจจะมีแป้งนิดนึง
โอ้โหตัวอ้วนเลยนะใช่พวกเฟรนช์ฟรายอะไรไม่เอานะพวกอะไรไม่
ไม่กินค่ะอาจจะกินนักเก็ตบ้างแบบนิดหน่อยค่ะแต่ไม่ได้กินเยอะ
ออกกำลังกายเต็มที่แล้ว
ก็พยายามวิ่งขึ้นมันลงบันได10 รอบ
ดีดีแล้วครับก็ทำถูกแล้วนะคือมันไม่มีตอนนี้ก็ไม่แนะนำให้ทานยาอยู่แล้วนะเพราะตอนนี้เป็นช่วง เรา
กำลังเก็บตัว
เก็บตัวอย่างเงี้ยก็ไม่มีแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
แล้วอย่างนี้เราจะแบบว่ารู้ได้ไงคะว่าบางอย่างมันไม่มีแคลอรี่เขียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะรู้ว่าเออมันกินได้หรือเปล่าอ้วนไหม
เอาก็ถ้างั้นก็พวกไขมันอ่ะพวกน้ำตาลเยอะๆพวกที่หวานๆจัดๆเนี่ยก็จะคือมันก็จะเป็นพลังงานก็ถ้าเราใช้พลังงานไม่เท่ากับที่น้อยกว่าที่เรากินเนี่ยมันก็จะไปสะสม ทำให้น้ำหนักเราขึ้นครับ
โอ้ยหนูลดไม่ทันแล้วอะค่ะ
<laughs> ทานโปรตีน ก่อนข้าวสมมติว่าทานข้าวเงี้ยค่ะให้ทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์
อ๋อ
หรือผักไงคะคือทานให้เป็นพวกโปรตีนนั้นลงไปก่อนแล้วค่อยทานที่เป็นแป้งลงไป
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าท้องจะได้อิ่ม เดี๋ยวพอ
อ๋อกินแป้งได้น้อยลง
เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตมันย่อยในปากอันนี้ โปรตีนจะย่อยในกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นหนูทานเป็นพวกโปรตีนลงไปก่อนแล้วค่อยทานข้าวใช่ค่ะก็จะอิ่มได้
อ๋อ มันจะอิ่มเร็วกว่าใช่ไหม
ทานเนี่ยเป็นทานพวกผักอะครับผักผลไม้พวกนี้ทานผักเยอะๆนะครับ
เร็วกว่า ดูดซึมน้อยกว่า
เขาไม่ค่อยมีผักให้หนูกินเลย
อ้าวทำไมอ่ะขอได้ขอไม่ได้เหรอ
ก็ก็ได้แต่ว่าบางทีเขาจัดมาแบบเป็นของร้านไหนร้านไหนอะไรมาเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็เลือกทานได้
แต่ผลไม้ก็จะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะ
ผลไม้
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่ที่น้ำหนักเราขึ้นเร็วอย่างเงี้ยก็เป็นเพราะเราทานคาร์โบไฮเดรตเยอะครับคาร์โบไฮเดรตก็อยู่ในพวกที่เป็นน้ำตาลข้าวแป้ง
ใช่โอ้แต่ละอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวขนมปัง นะแล้ว
<laughs> ลำบากกับการลดมาก
ลดพวกนี้ครับลดพวกนี้แล้วออกกำลังกายด้วย ถ้าเรากินน้อยแล้วออกกำลังกายเยอะมันก็น้ำหนักก็ไม่ขึ้นก็เท่านั้นเองครับ
ค่ะ แต่หนูอยากลดเลยอะตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบ
อยากลดได้
หน้าหนูบวมมากอะค่ะมียาลดบวมปะคะหมอ
ถามสามคนแล้วไม่มีนะครับไม่มีนะต้องออกกำลังกายลดน้ำหนักเอานะ
ค่ะ
จ้ะ
มีคำถามไหมคะจะถามอะไรคุณหมออีกไหมคะ
อืมไม่มีค่ะมีแต่เรื่องน้ำหนักเลยค่ะ
พยายามเข้านะพยายามนะจ้ะจ้ะโอเคจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
พี่โหวตหนูด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ หมดละค่ะอาจารย์อาจารย์เขียนใบยาก่อนไหม
ไม่ยาก
ถอยจากหลังมาหน้าค่ะ
22ไม่ต้อง แอดไว้
คนนี้ไม่ต้องมียา แฟ้มประวัติของน้อง
ตอนนี้เล่นได้แต่เล่นได้ในคีย์ B flat
ไม่ชัดเนี่ย
เล่นอะไรก็ได้ในคีย์ B flat